บายดีสบายดีนะหนึ่งสบายดีครับคุณคนและนี่กันนั่นดิ
พบ จะไปเออ
จะมา
เออหรือดีม
เออไม่ดีมาเบิ้ลปลาปลาคอได้
ไม่อย่างลูกไอ้นี่ไม่อย่างโอ้ไม่อย่างป่ะเออเออดีมไปเออดีมมาเบิ่งไป
ปลา ไอเดียมมาเบิ้ล
เบิ่งหยังไปอาบน้ำ
มาเบิ้ลปลา
เบิ่งหยัง
เบิ้ลมา
ฮะ
เบิ้ลที่มา
กำลังจะไปอาบน้ำเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ที่จะกินตัวใหญ่
อ๋อ อ๋อโถ่เอ้าแม่เมื่อกี้พ่อพ่อไปใส่มองในตูนฉันนี่พี่น่ะ
ถึงได้ทำพ่อมันถึงอย่างโอ้
โอ
จับขึ้นมาจับ
โอ๊
้
ร้อนบ้าง
ย
ตัวใหญ่มาก
วันนี้จะไปดูสลับหุยหุย
มือยกมือจับนี่
โอ้โห
ตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่
กว้าว
ไอ้นี่
ตัวใหญ่มาก
ไอ้นี่กินตัวน้อยๆให้เด้อ
ไอ้นี่จะกินตัวใหญ่
นี่กินตัวไหนเอาสิ่งมาสร้างไว้เนาะ
กินตัวนี้
นี่ลองจับมือนี่จับขึ้นบ่
เบอร์เยอะเหมือนกันไอดีมแล้วจะเปิด แล้วจะเปิด
ดิจับ บอกให้ดิจับขึ้นมามึงดู
แม่พวกนี้เหนียงวะ
สิไม่มีเงี้ยงปะคอ
เอาวะอุ้ยตกใจคอย
ปลาดุกจังมีเงี้ยง
เออค่ะโอ้โห
ปิ้นทางค้างมันเลย
เฮ้ย
โอ้เป็นไง
เก็ตปะ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไอ้ดิอุ้ย
ดีดน้ำกับปาก
อืม
ไอ้ที่ตกใจ นี่ทุกคนโอ้โหสีมันเสือลงยิ้ม นี่ลองจับมึง จับขักเหรอ
ให้ดีจับหรือจับร้อนบ่
ลองจับมึงจับหลอนเหรอ
อืม
เอามาจับมาได้กินไหน
โอ้ยอยาก เอาใส่คู่มือ
มาจับมาได้กินไหน
อย่ามันกัด
อู้ดีดิมันมันมีอันเหนียวเหนียวๆว้ายอีกแล้วมาคบอยู่เนี่ยต่อเอ้ยจะไปใส่จะไปใส่แม่มีมีมือแบกว่ายไปสู่ทะเล
จับมันมาให้จับมัน
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งข้าฉันนะ
เอาเอาเอาถึงเล็กมาดิถึงเล็กมาดิ อย่าเห็นน้องน้องยานนะ
เฮ้
อ้าว
ตัวใหญ่ขนาด
ใส่สำนาเลยมันจะขีดนี่ดิ
บุไประดับห้าห้าขีดไก่นี่นะอยากจับอะเราลองค่อยๆจับเบิ่งอะจับจับทางห่างค่ะบุกัด
มันมีแนวอยู่นี่นะ
มันเออมันมันบ่เจ็บก็ดินี่ อันมันมันบ่คือปลาดุกปลาดุกแล้วเจ็บปลาคอบ่เจ็บอืมลองมาเรียกว่า อันนี้อันอยู่บ้านทุกคนเพิ่นเอิ้นปลาหยัง
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ภาษาไทยเอิ้นปลาช่อน
ช่อน นี่ห่างกว่าตะงูตริบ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 ดีอยากกิน <laughs> จะกินวะมืดบอกให้แม่ให้กินเนอะ
มันจะขีดนี่ลองเอาสร้างมือไว้ดิ เอาสิ่งเอาสร้างไป เอาวางลงคุกก่อนให้มันสิตายก่อนให้มันขาดน้ำดนละ
เอื้อ
ว้าว
อย่าเทไว้ก่อน
นี่จะกินตัวใดนี่ดู
กินตัวใหญ่
หืม
กินตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เออ
อะลูกเว้าเบิ่งเว้าอยู่ที่เบิ่งทุกคนกินไปใหญ่เบิ่ง
ทุกคนที่อยากกินตัวใหญ่
เอาเว้าอยู่ไกลนิดนึงเอาเออ สบายดีก่อน
ยังไม่ได้จะบียังจะยังไม่ได้คุณจะบายดีคุณคนเลย
เออ เออ สบายดีใช่ไหม
สบายดี
ก้มลงได้นึงเฮ็ดไปสบายดีก้มลง
สบายดีสบาย
มาพบกับไผ
ขึ้นอันนี้มัมมี่
พามาเบิ่งหยัง
ที่มาเบิ้ลตัวป่าไงเนาะ
โดย
เปิดอันนี้
ไผเอามา
พ่อแม่มาแล้วเนาะ
ไผเอามาแต่ใส่
พ่อแม่มา เอาตัวใหญ่เด้
ไม่ใส่
นี่นะ
ใส่
นี่นะ
โอ้อยู่คุคุ
อยู่ก็
น้อง
อาจารย์น้ำเดียวเอาชิ้นมาสั้นแล้
เออน้องดีม
ว
น้องดี
เอา น้องดีมเอาสิ่งมาสร้างแล้ว
อืม
เอาไปเต็มคุเลย
โอ้
โอ้โหย้อนหลังเสยโอ้
ไผจะสร้างไม่ไผจะสร้างเป็นคุจากเธอเดี๋ยวจากโลบ้างดู
จากโล
อุ้ย
เอาเป็นเอาตัวผ้าข้อตัวเดียวสร้าง
นี่นะ มาจี
โอ้ มันบ่ฮอดสามโลสองโลแปด
หนักนอนน้ำเด็กเลย
อุ้ย นี่ค่ะเล็กแบบนี้
เอออยู่เลขศูนย์หั่นน่ะ
เล็ก
ดิ
ศูนย์
ดิปลานี่จักโล จักโล
น้องที่น้องที่จะกินตัวนี้หวะ
น้องนี่จะกินตัวนี้วะนี่กินตัวนี้ได้
อืม
เออ
บ้า
ให้น้องกินตัวนี้ได้เฮ้ยดาน
อย่านะเดี๋ยวไปเบิ่งดูจัก
ดิมันคือจักโลดิ
เบิ่งดูจักโล
ไปไว้ไปไว้เดี๋ยวสิโดดลงเลย
บ้าบ้า
โอ้ผู้ดีครึ่งโหล
อ่ะอ่ะ
ห้าขีด
มาอย่าเอาใส่ขู่
อันนี้จับเสนี่
ผู้ดีห้าขีดผู้ดีห้าขีดตัวนี้
บอกก่อน
โอ้ป่า
ผู้ดีห้าขีดครึ่งโล
ไปเนี่ยไปมันหล่นขู่
อันนี้จับเส้นนี้ไหม
เดี๋ยวที่จับขึ้นคือจับขึ้นคุ
ไอ้เดี๋ยวนี้จับให้ทุกคนเบิ่งมาเก่งก่อน
เออเก่งจับให้คนเบิ่งดู
บ้า
ทุกคนไปดิสู้ๆดิสู้ๆโก
น้องดี
น้องดียาน
ดิฉันป่าใหญ่พอดีครึ่งโลทุกคนห้าขีด
บริดุบริดุบ
เอาไปใส่คุก
อันนี้เราขึ้นเมืองจากโล
เนี่ย
โอ้ยอร่อนสิเนาะขู่มันหนัก
ดีเก่งแท้
เนี่ยเพื่อนก็อยากจับเพื่อนบอกกล้าจับ
เอาพ่อไปใส่พ่อเอามาพ่อมันถึกหมองหรือถึกอย่างพ่อนี่
น่าจะถึกซ่อน เพราะว่าถ้าถ้าถึกมองตรงมีหอยเก็บหอยอย่าง
หรือว่าหรือว่าพ่อใส่เบ็ด
เพิ่มกินกล้วยอยู่ลุ่ม ใช่ไหมล่ะ
จักโอ้โห
ไปโดนไปแล้วเนาะไปใส่เบ็ดใส่หมองใส่หยัง
จะเอาหน่วย
อย่าเอาลง
เอาลงแล้วบ่ลูกสั่งแล้วล่ะดิ
สี่ห้า
เบิ่งมาให้แม่เบิ่งดูจักตัวมานับเบิ่งดูไปนับเบิ่งดูมีตัวอย่างแดไอ้ดีนับเบิ่งดูมีตัวอย่าง
เอื้อ
โอ้ดีปลาน้อยๆก็แซ่บก็ดีปีกน้ำมันดีก็ปลาปกเพิ่นเอิ้นปลาปก
งูแม่น่ะ
มาเรียกกินตัว
อืม
ได้ปลาสามตัวแต่ก็คุ้ม
บานะ
อืมครึ่งโลบ่ดูปลาคอตัวนี้
โอ้ย
อุ้ย
เราได้วิดีเว้ย
น้องจับปะนี่ทุกคน อันนี้ลองลองจับสองมือเบอร์มันบกัดนะ
น่าจะถึกน่าจะถึกซอนอีพอเนาะเนาะ
โดย
น่าจะถึกซอน
มันบกัดเร็วๆ จับเร็วๆ
โอ้
เอ้า ไฟดับไฟไฟไว้ไว้
ไตไว้ไตไว้มืดปลาข้อจะนี่แล้ว
เดี๋ยวไว้ไว้เอาอีกตรงนึงอีกรอบนึง
ค่อยๆค่อยๆไฟสิคาด
เปิดดี
ให้คนเตี้ย
เอาไว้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 
เลยเอา
อุ้ยอุ้ยไฟดับแล้ว
เอา จับไปไว้ไหมลองลองจับสองมือมันบกัดป่าเนี่ย มันโบเป็นปลาดุกมันเป็นปลาคอ
อืม
ปลาคอใหญ่ดินี่เห็นบ่บ่จับดีๆจับดีๆ
จับสิคุนี่จับสิคุ
ฮ่า
เลยจับชนคนเลย
อืมจับสองคนเลย
จับสองคนจำ
จับให้รอดไอ้ดิจับให้รอดไอ้ดิจับให้รอดร้อนจับให้แน่นๆ
อา จะให้ฉันคน
จับ เฮ้ยตกใจ แม่ชาท่าทางไอ้ดี
มากอดแม่เลย อยาก
แม่ไอ้ดีเหือ
เอาตัวอันนอนไว้ลูก ดีเอาตัวตายสองตัวไปใส่ตู้เย็นไว้ให้มันสิเน่าโอ้บ่เฮ็ดบ่ลูกบ่สั้นแม่
สองตัวนี้วะ
เออตัวสองตัวไปใส่เราไปถามพ่อเลยนะพอพ่อเอามาแต่ใส่พ่อเฮ็ดได้เอาเอาไอ้ดิหิวคุเอา
อยู่ด้วยกันมาพี่ป้าป้าปลาข้อให้เลยเอา
ใส่พ่ออีใส่
โอ้ใส่สอนพอพอตุ้มเพนถึงซ่อนถึงซ่อนถึงซ่อนให้มันอยากไปนี่ ไม่ได้อยากกันได้เพราะหนอมันมีจาน
ใส่ถุงยาง
บาบา
ตัวน้อยใส่แล้วเอาอันใส่ถุงยางก็ได้ใส่นี่ก็ได้โอ้แมวยากหลุดมือให้แมวคุบเล่นแล้วนะ
เอา
แน่นมาทันเลย
มีหอย
โว้ย
นี่แม่มีถาดป่ายิ้มใช่ยินแล้ว
อืม มันจะบ่มันบ่ตายบ่นะมันทบอยู่แบบนี้เนาะโอ้มื้ออื่นเฮ็ดต้มส้ม
บ่ตาย เย้ต้นส้ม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 อ้า
จับไหม
จับไหม
คันเป็นตัวน้อยนี่บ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 ่อยู่แล้วค่ะตัวน้อยค่ะตัวใหญ่มันจังอยู่อุ้ยต้องไปเสียบมันนี่มันตายแล้วเอาน้ำซะอีกไหม
แฮม ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆ
เอาน้ำมาใส่อีกหน่อยหนึงดิ
ร้อนจริงๆ
ยิ้มเลยเอามือฉันนี่เบิร์
ว้าย
นี่บยาน
มันมีงู
นี่บยานอ่ะ
บุยานเหรอ เออ บุยานแห่
นี่นี่บยาน
บุยานเออ
เอาไปเอาบยานน่ะ
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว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 
เอา
เบิ่ง
ไม่เห็นอยู่หันลูก
มันมีหู
เฮ้ยมีงูเด้อ
อุ้ยเอียงติดออกมา
เละ
เห็นทุกคนสรุปว่าพอแล้วเลยถึกซ่อนเนาะตอนนี้เนาะตัวนั้นนะถึกตัวนั้นถึกหมองพอถึกซ่อน
พอแล้วถึกซอนซะ หรือว่าพอแล้วถึกซอน
ร้อน
ซ่อนซ่อน
ป่าข้อถึกซ่อนไว้พอถึกซอนวาดว่าพอแล้วถึกซอนว่าซั่น
เออ ปากคอถึกซ่อนนะคะทุกคนเพราะดีโดดไปโดดมาบุยันลมมาดี
อยาก
โดดข้ามปีเลย
ดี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 ลูกชีลม
มึงเนี่ยนี่
โอ้ย
เลือดเป็น
โดดเป็นยกโบอีกนายรีบไปชิมกันมะเป็นไหนปลาคอใหญ่บ่เออ
ไง
ใหญ่ยกโบมันมีแรงซะเหลือเกินเขา
คุยดิฉันมาดูก่อนก็ได้
โอเค อืม <laughs> ฮ่าเงียบเลย โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็น้องดีก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ
น้องดิฉันยุ่งกับเราน้องดิ
อืม ดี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 
โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ได้เบิ่งปากคอใหญ่ <coughs> น้ำน้องดีแล้วเนาะน้องดีอุตส่าห์ไปห้องอยู่ในห้องกำลังว่าสิออกมาอาบน้ำโอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมกับแม่เบิร์ดน้องดีก็ขอขอบคุณที่พี่พี FC บกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมของเราอุ้ย
อุ้ยไฟดับ
จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมของได้คลิปต่อๆไปน้องดี
และยังทำงานอย่าลืมกดกระดิ่งเนี่ยนะนะฮะที่กันได้กันดีนะจ๊ะ
พอดีๆลูก
คลิปนี้ก็ขอกล่าวกลับมา
ให้จะเฮียไปที่เธอ
สบายดี
ไอ้ดีเห็นเอาแอร์ขนาดเลยไอ้ดี
เลย บ๊ายบาย
แม่เดียวลงไป เดียวแม่
ไปหาพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวน้องที่จับคอ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย ปิดคลิปน้ำอีกมื้อนี้เหมือนงูเว้าอีกแล้วนะ
ว่าเอาแอร์ขนาดเลยไอ้ดี